รับประทานน้ำเหรอคะลูกขา คุณลูกรับประทานน้ำเหรอ ลูกมีปัญหาอะไรเหรอคะ ปึ๊กปึ๊กบึงปังปึงปังอะฮะมีปัญหาอะไรเหรอคะ หนูมีปัญหาอะไร ปึงปังปึงปังเนี่ยฮะ หนูมีปัญหาอะไรหรือคะ หนูกินน้ำเหรอคะ หนูกินน้ำค่ะคุณแม่มาหามานั่งตรงตักแม่มาหาแม่เนาะ หงฟ้าไปไหนคะน้องหงไปไหนพี่หงไปไหนอะพี่หงนอนอยู่ข้างในค่ะคุณแม่คะ หนูก็มาเล่นข้างนอกอ่ะมาเดินอ่ะเดินอ่ะหนูเดินอ่ะหนูเดิน ไปเลยนะคะไปเลยนะคะคนดีของแม่ไปไปไปเด็กดี เด็กดีเด็กดี รักรักรักกัน รักกันลั่นเปรี้ยง ถ้ารักกันลั่นเปรี้ยงเกิดเสียงปึงปัง ถ้ารักกันจังเดียวปังเดียวปังแทบฟ้าผ่า ถ้าใครได้ฟังหูคงชา ทั้งโลกที่อยู่หนวกหูคนฟัง ถ้ารักกันจังมืดมากเลยใช่ไหมคะ เห็นที่เราจะต้องลงแล้ว จริงๆก็คือสถิติก็คือ1 ชั่วโมงไงก็เลยนั่งรอก่อนก็ได้ ยิ่งเย็นยิ่งนี่เขาบอกว่าเวลาโพเพลเนี่ยโพเพลนี่ก็คือเนี่ย5:30 6 โมงอะไรเงี้ย6:30ถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าโพเพลเนี่ย ผีตากผ้าอ้อมเนี่ยถ้าเกิดใครที่เศร้าๆอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะแบบ จิตมันไปเลยนะคะเนี่ย อันนี้มันมีคนเยอะก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดไปยืนอยู่ตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะโพเพลอย่างนั้นนะ น่ากลัวนะคะน่ากลัวใจ เขาเรียกผีตากผ้าอ้อมอ่ะ ตัวเองก็เหมือนกันนะบางทีคือพักนี้จะรู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่า คือมันผ่านการสูญเสียไงคะมันยังทำใจไม่ได้ แต่ว่าเวลาจะช่วยนะคะ คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยอย่ายึดใครไว้ไงคือ ถ้าเรายึดเขาไว้เป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเรายึดเขาไว้เขาจะอยู่กับเราเราก็มีเพื่อนมีอะไร วันนี้วันหนึ่งเขาจากไปแล้วเนี่ยเราจะทำใจยากเราอย่ายึดอะไรเป็นหลักเลยอ่ะ เราต้องรู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายมันต้องมาถึงทุกคน ถึงเวลานั้นเราต้องทำใจให้ได้ คิดในใจเอ๊ะทำไมต้องไปด้วยนะทำไมต้องจากเราไปอะไรเงี้ย แล้วจากไปจะไม่ได้เจอกันอีกไหมอ่ะ อย่าคิดเลยนะว่าจากไปแล้วจะได้เจอกันมันไม่ทางหรอกคนเราบางที เราเอาอะไรมาวัดว่าจะได้เจอกันมันไม่มีทางเลยเนาะเพราะฉะนั้นตอนอยู่เนี่ย ทำดีกันให้ถึงที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะขอบคุณนะคะ มาดูก็ขอบคุณไม่มาดูก็ขอบคุณนะคะลืมกดไฮไลท์ค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอกดสักสองอัน ครั้งรวมอยู่หนวกหูคนฟังไม่ได้กดเลยนะคะเนี่ยวันนี้ วันนี้ลืมอ่ะมัวแต่คุยมัวแต่โม้ <laughs> ไม่ได้โม้1 ชั่วโมงพอดีแล้วนะคะ อยู่ไปอยู่ไปก็ชั่วโมงนึงมันแป๊บเดียวนะไม่ได้นาน เอาอีกแล้วนะชายน้อยเอาอีกแล้วนะคะ ต้องเดี๋ยวอย่างน้อย1 นาทีอ๋อ1 นาทีค่ะค่ะ ขอไฮไลท์สองอัน ชายน้อยนี่ทำไมต้องก่อเรื่องตลอดเลยให้คุณแม่ไม่สบายใจด้วยเลยอ่ะ